ครับวิธีการที่จะใช้ตัวสายลัด ตัวนี้นะครับ รหัสเนี่ยจะเป็นเริ่มต้นจะเป็น ศูนย์ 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 ตรงนี้คือจุด mark นี่ครับ ศูนย์ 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 ปุ๊บเนี่ย เราก็ดึงตรงๆออกมาปุ๊บ ได้เลยนะครับ แล้ววิธีการเปลี่ยนรหัสนะครับ ก็คือเราเนี่ยสังเกตว่าเราจะเห็นตรงนี้ มีลูกศรนะครับ เราหมุนตามลูกศรไป นะ หมุนตามลูกศรไปครับเนี่ย แล้วเราก็ตั้งรหัส ตอนนี้ผมจะลองทดสอบตั้งเป็น หนึ่ง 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 แล้วก็ทำการหมุนกลับมาครับ เราได้ถูกตอนนี้รหัสตั้งเป็น หนึ่ง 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 แล้วนะครับ